ปรากฏการณ์วันนี้ ที่นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศคิกออฟการปูพรมฉีดวัคซีนสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นพี่วี
ครับ
คือนายกรัฐมนตรีได้ขอโทษประชาชน
คือดูจากอารมณ์ของท่านนายก
อืม
ที่วันนี้ไปเยี่ยมสองจุดใหญ่ในกทมก็คือสถานีกลางบางซื่อและก็ไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยทั้งสองที่พูดให้สัมภาษณ์หรือว่าพูดกับประชาชนเนี่ยมีความคล้ายเคียงกัน
ครับ อ่า
คล้ายคลึงกัน
อ่า
แต่คำหนึ่งเหมือนอย่างที่โอพูดที่นายกพูดอย่างชัดเจนวันนี้ที่สถานีกลางบางซื่อ คือคำว่าขอโทษเพราะถ้าดูอารมณ์ต่างๆบรรยากาศวันนี้หรือว่าก่อนหน้านี้และทิศทางที่จะไปข้างหน้าเนี่ย
อ่า
ผมว่า คำนี้นายกรู้อยู่แก่ใจว่าทำไมถึงออกมาขอโทษ
ปรากฏการณ์สิ่งที่ท่านนายกได้ขอโทษประชาชน ขอโทษในสองสามเรื่อง หนึ่งความฉุกละหุกสองคือความไม่พร้อมในการฉีดวัคซีน สาม อาจจะมีปัญหาในการดำเนินงานแต่พยายามทำให้ดีที่สุด ถ้าหากว่าประชาชน เห็นว่าติดขัดประการหนึ่งประการใดขอโทษด้วย
ครับถ้าย้อนไปการขอโทษของนายกเนี่ย
อ่า
การขอโทษแต่ละครั้งเนี่ยมีเรื่องสำคัญสำคัญทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเคสของการคิกออฟวาระแห่งชาติวัคซีนครั้งนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของประเทศอย่างหนึ่ง
ถูก ครับ อืม
ย้อนไปที่ขอโทษก่อนอันนี้มีฐานอียิปต์
เอ่ออียิปต์ที่ระยอง
ที่มา ระยองระยองตอนนั้นคือแบบกาดกาดตกแล้วก็ติดเชื้ออะไรมา
กาดกาดตก อ่า
แล้วก็เรื่องของไทยชนะการลงทะเบียนไทยชนะ
ตอนนั้นคือกระทรวงการคลังเนี่ยแจกเงินให้กับประชาชนแต่ปรากฏว่า
ถูกต้อง เป็นความหวังเป็นความหวัง
แจกไปแจกไปแล้วมันติดขัดบางคนไม่ได้บางคนได้
ใช่
ก็เกิดการพูดง่ายๆคือด่ารัฐบาล
ไร้ระเบียบ
อ่า
คือออดความคือความมุ่งหวังกับที่ได้มาไม่ตรง
อืม
ตอนนั้นคนคาดหวังเยอะ
ครับ
มันคล้ายๆวันนี้แหละคนคาดหวังเยอะเหมือนกันเลยนายกต้องออกมาขอโทษแต่หลังจากนั้นไทยชนะก็แบบเสถียร
บึ้งเลย
แล้วก็เป็นอีกนโยบายประชานิยมที่สำคัญของรัฐบาลลุงตู่ไปถึงวันนี้นะครับ
อืม เป็นเป็นพูดง่ายๆคือประชาชนนิยมชมชอบ
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะรัฐบาลจ่ายตรงไปถึงคนไม่มีตกหล่นระหว่างทาง
ถูกต้อง ครับไอ้นั้นก็อียิปต์นะครับเรื่องของไทยชนะ
อ่า
และก็อีกอันนึงคือที่
ขอไอ้นั่นโอ้โหสำหรับผมจิ๊บจ้อย ฉีดสเปรย์นักข่าวไอ้นั่นแหละแล้วก็เอาไปนายกก็กลับมาก็ขอโทษ
ขอโทษนะ
ขอโทษอีกทีหนึ่งที่อย่างไม่เป็นทางการคือการพูดเร็ว
อ๋อพูดเร็วพูด
พูดชื่อยี่ห้อของวัคซีนพูดเร็วจนคนบอกว่านี่เหรอนายกมาฟังนายกเราพูดภาษาอังกฤษ
เออ ครับ
snake snake fish fish
ครับ
แปลว่างูงูปลาปลา
แต่การขอโทษครั้งนี้ถือว่าก็สมเหตุสมผล
อ่า
ต้องยอมรับว่า ทุกคนหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนถ้าย้อนไปพี่โอย้อนไปเมื่อเดือนก่อนนู้นน่ะ
อืม
คนไม่ค่อยกล้าฉีดวัคซีนต้องรณรงค์ออกแคมเปญถึงขั้นจะออกรางวัลบางจังหวัดจับงัวจับโคจับสร้อยทองก็มี
อืม อืม เออใช่
มีสร้อยทองใครไปจองวัคซีนให้สร้อยทอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีมีอะไรนะเชียงใหม่หรือว่าที่ให้ให้
อ่าให้
ให้งัว
ให้วัวที่เชียงใหม่
เออ จับรางวัล
ให้รางวัลเอ่อเป็นทองคำให้เงิน
<laughs> ทองคำ ที่สุราษฎร์มั้ง
อ่าให้เงิน
เออ
มันแสดงให้เราเห็นว่า พฤติกรรมของคนในประเทศของเราเนี่ยนะมีการเปลี่ยนพลิกผันภายในระยะเวลาเดือนสองเดือน
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้รัฐบาลทำหมอพร้อมให้คนมาลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีน
ไม่มีใครลง
ปรากฏไม่มีใครลง
นิ่งสนิท
ไม่มีใครลงจนรณรงค์กันเต็มที่สุดท้ายพอประชประชาชนสนใจจะฉีดวัคซีน
ครับ
หมอไม่พร้อม
<laughs> ตัวแปรสำคัญของทำให้หนึ่งเดือนพลิกผันความรู้สึกของประชาชนก็คืออยู่อยู่สองปัจจัยหลักหนึ่งก็คืออัตราการติดเชื้อที่ไม่ลดลงเลยเฉลี่ย
หนึ่ง อืม
สามพัน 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 อัน
กลัวดิกลัวดิ
กลัวดิแล้วก็มันไม่ใช่อยู่จุดเดียว
อ่า
มันลามไปทั่วประเทศมีคลัสเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นทุกวันอีกตัวแปรหนึ่งคืออัตราของผู้เสียชีวิต
ครับ
โอ้โห
มันรุนแรงขึ้น
เป็นพันกว่าคนในระลอกสาม
แล้ว แล้วตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ ในการแถลงการของโฆษกสบคแต่ละครั้ง มียุทธวิธีที่จะบอกการกระจายตัวของจุดที่สุ่มเสี่ยง
ครับ
ผลที่ตามมาทำให้คนกลัว
อืม
พอเกิดความกลัวคนอยากฉีดมากขึ้น
ครับ
ปัญหาหนึ่งพอฉีดมากขึ้นคืออะไรครับ วัคซีน ที่ควรมีรองรับคน ที่จองไว้ ปรากฏวัคซีนเหล่านั้น ไม่สามารถตอบโจทย์คนที่จองไว้คนก็ตั้งคำถามดังๆว่าแล้วตกลงไอ้วัคซีนที่ฉันจองไว้ทำไมต้องเลื่อน
อืม
อ่า
ใช่ใช่
กลายเป็นปัญหาตรงนี้
ครับ
ปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาจากสองจุดครับ เป็นปัญหาใหญ่มากตอนนี้ สถานพยาบาลทุกแห่ง
ครับ
หลายแห่งด้วยไม่ไม่ใช่ทุกแห่งนะ
อืม อืมอืม
หลายแห่งแจ้งไปยังคนที่จอง วัคซีนผ่านทางหมอพร้อมที่จะฉีดวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบ
สัปดาห์แรกว่าเถอะ
อ่ะสัปดาห์แรกคนเหล่านี้ วันที่เจ็ดอาจจะฉีดได้วันที่แปดอาจจะขอเลื่อนวันที่เก้าอาจจะขอเลื่อนเป็นแบบนี้แทบจะหลายหลายโรงพยาบาล
อืม อืม คือตอนนี้มันจะล็อตแรกเจ็ดถึงสิบสี่ สิบห้าเนี่ยสิบสี่เนี่ยก็พยายามให้มันฉีดก่อนนำร่องคิกออฟเป็นเชิงสัญลักษณ์หน่อยวันที่เจ็ดเสร็จแล้วหลังนี้อาจจะบางบางสถานพยาบาลบางนั้นก็ปละปละปลายปลายปลอยปลอยไม่แน่นละ
อ่า ครับ อ่า ครับกระปิบกระปลอย
ค่อยไปลุ้นอีกทีตอนล็อตสองก็คือสิบเจ็ด
อืม แปลความง่ายๆว่าวัคซีนที่จะฉีดให้กับคนเนี่ย ไม่พร้อม ปัญหาหนึ่งที่ต้องมาตอบโจทย์คือไอ้ความไม่พร้อมที่เตรียมการไว้แต่เดิมที่นัดไว้น่ะทำไมมันไม่มี
ครับ
มันปรากฏแบบนี้ครับเนื่องจากรอบนี้ในการฉีดเนี่ย มันมีกลุ่มการฉีดอย่างน้อย สองกลุ่ม
ครับ
ที่โผล่พรวดขึ้นมาอยู่เหนือการจองของคน หนึ่ง สถานีกลางบางซื่อ สอง คือกลุ่มที่จอง ผ่านกทมไปที่
ประกันสังคมเหรอ
ประกันสังคม
อ๋อตามมสามสาม
มสามสิบสาม
ครับ
ก็เลยไปแย่งปริมาณวัคซีนที่ควรที่จะ แจกจ่ายให้กับคนที่ลงทะเบียนในหมอพร้อม
ชุดแรก
ชุดแรกมาฉีดให้กับคนกลุ่มนี้
ครับต้องบอกว่าวิธีการนี้คือการปรับเปลี่ยนแนวทางใหม่ถ้าเดิมเนี่ยเขาเอาเฉพาะ
อ่า
คนอายุเกินหกสิบกับเจ็ดโรคแต่ตอนนั้นก็อันนี้คือที่สธเขาวางไว้แต่ตอนหลังมีคนบอกว่าทำไมถึงจัดแบบนี้
ถูก เออ ครับ อืม
ทำไมไม่ให้กระจายในส่วนของกลุ่มเสี่ยง
อืม
คลัสเตอร์ต่างๆโดยเฉพาะในกทม
ครับ
เลยเป็นที่มาของปรับแบบนี้แต่ปรับแบบนี้แนวทางถูกต้องครับ
อ่า
แต่ต้องมาพร้อมกับสมการอีกตัวหนึ่งคือ
คือ
ปริมาณ
เออ
demand supply ต้องไปด้วยกันตอนนั้นที่คิดน่ะคิดว่าจำนวนปริมาณวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยเดือนมิถุนาต้องมาหกล้านโดส
ถูก อ่า
หกล้านโดสคือมาแต่ต้นนะคือไม่ใช่ว่าหกล้านโดสจะมาตอนปลายมิถุนาหรือว่ายังไงแล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมาแค่
อ่าฮะ ครับ
หนึ่งจุดแปด ล้านโดส แล้วก็ไปเอาของเกาหลี
ผิดคาด
เอาของจากเกาหลีมาอีก
เออ
สองแสนสี่หมื่นอ่า
สองแสนสี่
มาจากนี้คือหนึ่งแปด หนึ่งจุดแปด ล้านโดสคือผิดคาดมากอันนี้ต้องเข้าใจเอาชิโนแวคมาเสริมบ้างแต่ว่าต้องเข้าใจว่าชิโนแวคเนี่ย
ครับ
ความนิยมหรือว่าความต้องการหรือว่าที่บอกหรือว่าเข้ากับคนที่อายุหกสิบหรือว่าเป็นโรคเนี่ยแอดคนมันบอกว่าแอสตราไง branding เรื่องของชิโนแวคกับคนอายุหกสิบกับเจ็ดโรคเนี่ย ยังไม่อินนะ
ยังไม่อิน
ถึงแม้ว่าหมอจะบอกว่าใช่ใช้ได้เนี่ยแต่ว่าโอ้โหมันมันมันนิดนึงมันมีนิดนึงมีนิดนึง
อืม
นะเพราะ
ทั้งทั้งที่ว่าตัวสองวัคซีนเนี่ยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับคนอาจจะไม่แตกต่างกันเลยแต่รสนิยมความรู้สึก
ครับ
perception ของคนต่างกัน
เพราะต้องเข้าใจว่าตอนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมเนี่ยเขียนชัดเจน
อืม
แอสตราเซเนกาแต่ว่าเพิ่งมาถอดชื่อคำนี้ออกจากหมอพร้อมเมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมตอนบ่ายๆ
ครับ
ก็แสดงว่าตอนนั้นเริ่มรู้แล้วว่าแอสตราเซเนกาเนี่ย ชักไม่มาตามนัด
เออ
เลยอาจจะไม่พร้อมวัคซีนไม่พร้อมเลยต้องถอดก่อนนะแล้วก็มีการนำเข้าชิโนแวคเข้ามาเพิ่มเลยนะ เยอะๆเพื่อที่จะเป็นสำรองมาตอนนี้ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยชิโนแวคเนี่ยเป็นวัคซีนหลักที่เข้ามาเยอะที่สุดแล้วตอนนี้
<laughs> ตามทันนะเดิม วัคซีนหลักที่ใช้ฉีด
ครับ
คนในประเทศ แอสตราเซเนกา
หกสิบเอ็ดล้านโดส
หกสิบเอ็ดล้านโดสตอนนี้แอสตราเซเนกามาประเทศไทยทั้งหมดสาม สามล็อตใช่ไหม
หนึ่งจุดแปดล้านโดสเกาหลีสองแสนสี่
ล็อตเกาหลี สองจุดสี่
และก่อนหน้านั้นหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเท่าไหร่
ก่อนนั้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สาม สามล็อต
อ่าก็สองล้านกว่าเออ
แค่นี้ ที่เหลือเป็นซิโนแวค
จุนแวค
ด่าหน้าเข้ามาในประเทศไทยยังไงไม่รู้มายังกับพายุบุกแคม
หกล้านโดสแล้วครับตอนนี้หกล้านโดสแล้ว หกล้านโดส
ถามว่าแล้วจะหยุดตรงนี้เปล่าไม่หยุดครับ
ไม่หรอก ไม่หยุดไม่หยุด
จะมาอีกเห็นบอกว่าจะทะลุ สิบเอ็ด สิบสอง ล้านโดสจะกลายเป็นวัคซีนหลัก
ก็ตามแผน เยอะตอนนี้เยอะนะฮะ
เออเพราะฉะนั้นเราวัคซีนอะไรก็ได้ที่ฉีดแต่ปัญหาหนึ่งที่คนตั้งคำถามตอนนี้พี่วี
ครับ
และต้องการคำตอบ
ครับ
ความขัดแย้งแนวการทำงาน ระหว่างตัวนายกรัฐมนตรีตัวครม.
ครับ
กับกระทรวงสาธารณสุขทำงานเป็นทีมเดียวกันหรือยัง
ต้องบอกแบบนี้ปัญหาวันนี้ที่นายกต้องขอโทษเนี่ย
อืม
เนื่องจากว่าปัญหาของไม่ไม่ชัดเจนการทำงานที่ไม่บูรณาการของระหว่างทีมสบคกับสาธารณสุข
อ่า
เพิ่งมาปรับในยักษ์ใกล้ๆวาระดีเดย์แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นยังไม่ได้ทำการประชาสัมพันธ์
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว V Day
วีเดย์แล้ว คือ
V Day คือวัคซีน Day นะ
<laughs> คือถ้าแบบตกลงก่อนหน้านี้สักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย
อ่า
จะได้ทำความเข้าใจจัดระบงระเบียบจัดคงจัดคิวใช่ไหมแต่เมื่อกำหนดไทม์ไลน์แต่ต้นแล้วว่าเจ็ดมิถุนาเป็นวาระแห่งชาติแต่ระหว่างทางเนี่ยไม่บูรณาการกันปรับนู้นปรับนี้ถอดหมอพร้อมทำให้แบบคนวุ่นวาย
อ่า สับสน
สวนแล้วก็วัคซีนก็ไม่มาตามแผนถ้ารู้ก่อนอันนี้สักนี่นี่ฉลาดหลังเหตุการณ์แล้วถ้ารู้ก่อนอันนี้สักหนึ่งเดือนก็ได้อย่างอื่นได้สำรองได้อะไรไว้ใช่ไหมแต่นี้มันมาใกล้ๆไงใช่ไหม
อ่า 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 อ่า
แอสตราเซเนกาเพิ่งก็เพิ่งส่งมาด้วยอะไรเนี้ย
แสดงว่า
ตอนแรกก็จะมีขอแอสตราเซเนกาตั้งแต่เดือนพฤษภา
อืม
หนึ่งจุดเจ็ด มันเป็นล้านโดสเหมือนกันถ้ามาตอนนั้นตามเป้าเนี่ยนะตอน
ครับ
kick off เนี่ยไม่น่ามีปัญหา ต่อให้แบบไปจัดกลุ่มเสี่ยงเพิ่มก็ไม่เป็นปัญหา
แสดงว่าตอนนี้ การทำงานของสองหน่วยงานสบค กับกระทรวงสาธารณสุขเริ่มเข้ามาแนบชิดกันแล้ว
ก็ก็เริ่มก็เริ่มตรงกันหน่อยแล้วว่าว่าไปทางนี้แหละ
ใครอ่อนกว่าใคร
ตอนนี้ตอนนี้ไม่รู้ว่านายกมีสามเอ็ดกฎหมายก็น่าจะแข็งกว่ามั้ง <laughs> แต่ดูที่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 ท่านรองหนูไปที่บางซื่อแล้วดูอ่อนๆนะดูแบบ
<laughs> ดูอ่อนๆนะ
ดู นะ
ดูดูอากัปกิริยาขนาดคุณศักดิ์สยามเนี่ยแทบจะคุกเข่ากันไปนี่จะฟังงี้เลยนะ
อ๋อเขาเป็นนายก
เอ
ก็ธรรมดาไม่เกี่ยวการเมืองพี่โอก็ใหญ่ไปโยงการเมืองแต่แต่แต่น่าโยงไหม
อ เออ เอาเอาเลย แต่แต่ผมเห็นว่าว่ามันมันมันเกี่ยวพันกับการเมือง
แล้วทำไมนายกไปที่นั่นนะ
อ่า
อะ
นายกไปที่นั่นแปดโมงครึ่ง
อืม อือฮึ
สิบโมงกว่าๆไปอีกที่หนึ่งที่นั่นเนี่ยต้อนรับโดยคณะของพรรคภูมิใจไทย
เออ ครับ
ในพรรคพลังประชารัฐผมเห็นผมเห็นอยู่นะ
มีมี
มีคุณอนุพงษ์เผ่าจินดา
ครับ
มีรัฐมนตรีโอผม
อืม
ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
ครับ
อยู่ที่นั่นนะเสร็จแล้วพอปึ้งไปกีฬาเวทหนึ่ง
อ๋อนั่นเป็นถิ่นกองทัพผู้ว่ากทมเลย
เป็นถิ่นผู้ว่ากทมพรรคพลังประชารัฐพลึบ
อ๋อแล้วก็อีกที่พลิบเพราะตัวตั้งตัวตีที่นั่น
คือ
อยู่ใกล้กระทรวงเลย
เออคือกระทรวงแรงงานดิ
กระทรวงแรงงานท่านสุชาติแบบตอนนั้นเป็นแม่งานหลักเลย
นี่นี่ผมถามคุณผมถามคุณ
ใหญ่ ครับ
ไปที่กระทรวงแรงงานเนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานอยู่ไหม
ไอเนี้ยผมจะถามต่อเนี่ย ไปตรงนั้นทำไมปล่อยให้รัฐมนตรีว่าการทำงานอยู่คนเดียวตรงนั้น ผมผมคิดว่ารัฐมนตรีช่วยไม่มีแล้วเนี่ย
เอ
น่าจะไปรับหน่อยจริงเนี้ยเรื่องมสามสามที่ทำให้แบบได้วัคซีนหนึ่งล้านเนี่ย
อ อืม
จะเรียกว่าดึงไม่ดึงหรือว่ายังไงแล้วแต่นะ แต่ว่าได้หนึ่งล้านในกลุ่มที่แบบฉีดเที่ยวเกี่ยวข้องกับพวกความเสี่ยงเหมือนกันเนี่ยถือว่าเป็นผลงานนะเพราะสามารถดึง
ผลงานของรัฐมนตรีว่าการหรือรัฐมนตรีช่วยว่าการ
น่าจะรัฐมนตรีว่าการนะ
แล้วรัฐมนตรีช่วยว่าการชื่ออะไรนะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการนะเอ้ยมีมันมีว่าการอย่างเดียวไม่ใช่
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานอ่ะ
ไม่มีมึงกระทรวงนี้ไม่มีแล้วสิว่าช่วยมึงมีเหรอ
มีมีสองเก้าอี้ไม่ใช่เหรอ
มีเหรออ๋ออ๋อมีเหรออ๋อมีนะ
คุณคุณจำไม่ได้เหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจำได้แล้วจำได้แล้วเธอชื่อนฤมล
อ๋อ
พินโยสินวัฒน์
ครับ
แล้วตอนนี้เป็นรองประธานกรรมาธิการงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า คนที่
สาม
สาม
คนที่สามที่สองนะ
คนที่สองคือ
ท่านสัน สันติหนึ่ง
สันติหนึ่ง
คุณคุณนิรัตน์อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้คุณวิรัตสาม
คุณคุณ คุณ
ไอ้คุณนฤมลเนี่ยสอง
เออคุณนิรัตน์สองที่เขาบอกครับ
คุณวิรัตสาม
ที่เขาบอกปาดหน้าปาดอะไรภูมิใจไทยด้วย
คุณ เออ คุณนาที
สี่
รัชกิจประภาการสี่
คนที่ ที่เขาบอกเออยิงภูมิใจไทยน่าจะคนที่สามนะ
เออ
ใช่ไหม
ผมยังสงสัยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาคำตอบว่า เธอไปอยู่ร่วมในคณะนี้หรือเปล่าครับ
เพราะฉะนั้นต้องไปดูแต่ยังไม่เห็นภาพนะอาจจะอยู่ก็ได้เราไม่เห็นนะแต่ถ้าถ้าไปก็ก็ก็ขอโทษด้วยแล้วกันขอโทษนะว่าเออท่านไปแล้วเราไม่เห็น
อ่า อ่า ท่านอาจจะทำงานอยู่นะเราอาจจะไม่เห็นนะคนทำงานบางคนไม่ได้ไม่ได้โผล่หน้ามาก็ได้
ตอนนั้น เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไทยญี่ปุ่นดินแดงคือพลังประชารัฐ
อ่า
ที่สถานีกลางบางซื่อคือภูมิใจไทย
เห็นไหม
เพราะนายกเข้าไปทั้งภูมิใจไทยเพราะมีภาพรอยร้าวกันอยู่เพราะเหมือนเหมือนเชิงสัญลักษณ์ที่สงบศึกแต่พี่ใหญ่อย่างพี่ป๊อกเนี่ยก็ต้องประกบด้วย
เออ อ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่รู้ไปคุยอะไรกันบ้าง
ไม่รู้ไปคุยอะไรกันบ้างเออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ต้องต้องประกบต้องประกบ
นี่การเมืองในเรื่องของ
ครับ
วัคซีนครับยังมีเรื่องราวดีๆอีกหลายเรื่อง อย่างเช่นพี่วี
ครับ
คนตั้งคำถามเหมือนกัน รอบนี้ถ้าเกิดว่าวัคซีนมาแบบกระปริบกระปลอยกระปริบก้ระปลอยกระปริบกระปลอยคนไทยเนี่ยนะจะเป็นเลือดออกไหลฟันหรือเปล่า
โอ แน่นอนวันนี้วันวีเดย์วาระแห่งชาติวัคซีน
อืม
คนก็ไม่พอใจเยอะเพราะถูกเทมาหลายอันนะพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่รู้จะท่านได้ฉีดไม่ฉีด
อืม อืม อืม
แต่ถ้าวันต่อไปมันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นเกิดอีกแปดก็ไม่ได้เก้าก็ไม่ได้สิบก็ไม่ได้สิบเอ็ดก็ยังปลาปลายไอ้นี้แหละมันจะสะสมแล้วก็มันจะเพิ่มแรงกดดันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยต้องลำบากเพราะเพราะหัวใจสำคัญของตอบโจทย์ของฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะนายกคือ ปริมาณ ถ้าปริมาณ
ปริมาณต้องพอกับความต้องการ
ถ้าปริมาณ พามากพอเนี่ยนะมามากพอเนี่ยมันตอบโจทย์ได้หมด
อ่า อ่า
เพราะยังมีเวลานะถึงอย่าเพิ่งชะล่าภูมิใจกับวันนี้ว่ามีคนฉีด สามสี่ แสน
เอ๊ะคุณนี่ยังไงเดี๋ยวภูมิใจภูมิใจไม่ไม่ใช่ภูมิใจไทยนี่พลังประชารัฐ
อย่าภูมิใจเพราะไปดูไปดูคอขวดต่างๆเร่งปลดล็อกไปก่อน
อ่า อ่า
เจ เจ ที่บอกว่าเริ่มเซ็นสัญญาแล้วยี่สิบล้านโดส
นี่นี่นี่ประกาศมาแล้วนะ
ก็นั่นไง จอห์นสันจอห์นสันถ้าเกิดเราเซ็นสัญญาแล้วก็รีบมา วัคซีนทางเลือกอื่นโมเดอร์นารีบตัดมาติดขัดอะไรเนี่ยพี่โอพูดบ่อยๆติดขัดอะไรปลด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 ใช่ไหมไอชิโนฟาร์มที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตรงไหนช่วยได้รัฐบาลช่วยได้รีบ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 
เออ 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 เปิดเลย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 
อะไรอีกอะพวกไอไอไฟเซอร์
อ่า
ไฟเซอร์ก็เซ็นยาแล้วนี่ อัยการสูงสุดดูล่างอยู่รีบรีบหน่อย
เออ
ปลดรีบปลดล็อกอย่าเพิ่งชะล่าใจ อย่าทำอย่าอย่าแบบแค่วัคซีนซื้อง่ายขายคล่องอย่างไอไอชิโนแวคอย่างเดียวตัวอื่นด้วย
ถ้า อ่า เอ๊ะ
แบบนี้แบบนี้ตอบ
เอ๊ะคุณคุณพูดยังไงซื้อง่ายขายคล่อง
ก็ก็จริงไหมล่ะจากเก้าล้านจากหกล้านเก้าล้านสิบเอ็ดล้านแล้วไอตัวไอตัวอื่นยัง
ที่ที่อื่นยังมาไม่ได้เลย
ยัง ตัวอื่นยังสองล้านไอ้นี่มาง่ายมากเลยเหมือนเป็นเจ้าถิ่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง มาผมผมหมั่นไส้พี่วีนะ
เออก็ซื้อง่ายขายคล่องไหม
พูดพูดแบบรู้ทันน่ะ ไม่ชอบคนรู้ทันน่ะ
และเป็นและเป็นและชิโนและชิโนแวคเนี่ยนะซื้อขายโดยที่
เออ
ผู้รับผิดชอบนะสถาบันวัคซีนไม่ได้มีส่วนรู้เห็นก็เลย
เอา
ขณะที่ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยสถาบันวัคซีนเนี่ยต้องเข้าไปเกี่ยวทุกยี่ห้อนะ
ยกเว้นยี่ห้อนี้
ยกเว้นยี่ห้อนี้ไม่รู้ยังไงทำไมยี่ห้อนี้ถึงสถาบันวัคซีนซึ่งน่าจะเป็นองค์กรหลัก
อ๋อผมรู้แล้ว
ทำไม
วัคซีนยี่ห้อซิโนแวค
อือฮะ
แสดงว่าต้องเป็นพ่อทุกสถาบัน
<laughs> ก็น่าจะทำนองนั้นคือสถาบันวัคซีนก็ไม่ได้ไปดำเนินการให้องค์การเภสัชดำเนินการไป
เออ เออ
ขณะที่ตัวอื่นต้องเข้าไปหมดสถาบันวัคซีนต้องเป็นองค์กรหลักก่อน
เออ
ไม่ว่าทุกยี่ห้อต้องเป็นคนดูก่อน
เออ
นะไอ้ส่วนอื่นองค์กรอื่นค่อยมาเสริม
เออ
ไอ้นี่มันหายไปยี่ห้อเดียวนี่ว่าเพราะ อะไรที่อื่นรีบปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกรีบเลยครับปริมาณให้มาเยอะก่อน
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วผมไม่คุยกับพี่วีแล้ว
แล้วมันจะตอบโยน <laughs> โอเค
พี่วีคุยแบบรู้ทันน่ะแล้วล่อผมก็ไปอยู่ข้างๆข้างๆไอ้ไอ้ไอ้กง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 อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้ววันนี้
ครับ
เราพูดเรื่องของ การเมือง และว่าด้วยเรื่องสิทธิพิเศษบางประการรวมถึง จุดอ่อนและจุดแข็งของนายกลุงตู่ ถ้ายังเดินกระปลิบกระปลอย ปล่อยให้วัคซีนเข้ามาประปราย รับรองเลยครับ
ครับ
ประชาชนเนี่ยเขาจะทนไม่ไหว แต่ถ้าจัดการในรูปแบบ ในสถานการณ์พิเศษแล้วล่นระยะเวลาล่นปัญหาล่นวิธีการดึง วัคซีนเข้าประเทศโดยเร็วเมื่อนั้นครับภูมิคุ้มกันไม่ใช่เกิดขึ้นกับคนไทยอย่างเดียวแต่ภูมิคุ้มกันจะไปเกิดขึ้นกับนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งให้เข้มแข็งด้วยครับ